สาวลิเดียโพสต์ขอบคุณพี่ปูพงษ์สิทธิ์คนแรกข้อความน่ารักมากๆค่ะ ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะสำหรับสาวลิเดียและหนุ่มแมทธิวตอนนี้ได้กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาวลิเดียไม่ลืมบุญคุณของพี่ปูพงษ์สิทธิ์รีบโพสต์ถึงเป็นคนแรก หลังจากได้ออกจากโรงพยาบาลกับสามีอย่างแมทธิวดีน เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนตกอกตกใจไปตามๆกันค่ะ หลังจากดาราพิธีกรชื่อดังอย่างแมทธิวดีน สามีของสาวลิเดียสลันรัตน์ได้ออกมาประกาศว่าตนได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และต่อมาก็ช็อกไปทั้งโซเชียล เมื่อทางด้านภรรยาของสาวลิเดียนั้นได้โพสต์แจ้งผล หลังตัวเองนั้นก็ติดเชื้อจากสามีเช่นกันค่ะ และก่อนหน้านี้แมทธิวลิเดียก็ได้มาอัปเดตอาการล่าสุดหลังจากอยู่ด้วยกัน แต่เชื้อก็ยังคงเป็นบวกอยู่ค่ะ โดยงานนี้แมทธิวดีนได้ระบุข้อความว่าอัปเดตล่าสุดและตอบคำถามนะครับ มีคนที่เป็นห่วงหลายคน และถามว่าที่ทั้งคู่ผลยังคงเป็นบวก เพราะว่าอยู่ด้วยกันห้องเดียวกันหรือเปล่า ยืนยันจากอาจารย์หมอทุกท่านว่าเราติดเชื้อตัวเดียวกัน จากต้นตอเดียวกัน เราสองคนไม่สามารถส่งกันไปมาเองได้ครับ เฉพาะกรณีของเราสองคน เคสอื่นผมไม่รู้นะ แต่จริงๆ ไม่แปลกที่เชื้อยังคงอยู่ในร่างกายเราบางคน ห้าถึงหก สัปดาห์ยังเจอเลยครับ และก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ เพราะว่านับการสิ้นสุดการรอคอยแล้วล่ะค่ะ เมื่อลิเดียและแมทธิวได้ออกมาประกาศแล้วว่าขณะนี้ทั้งคู่ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ หลังจากรักษาตัวอยู่นานกว่า สามสิบ วัน ซึ่งลิเดียได้โพสต์ระบุว่า ข้อปฏิบัติที่คุณหมอแนะนำสำหรับเราท่านอื่นที่รักษาหายแล้วกลับไปบ้านแล้ว รวมไปถึงประชาชนทุกคนคือ ควรใส่หน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่อง ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ ระวังเรื่องน้ำลาย น้ำมูก และอุจจาระ เว้นระยะห่างทางสังคม คุณหมออยากให้ทำตามนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของทุกคน และช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้นและล่าสุดนี้เองลิเดียก็ทนไม่ไหวต้องรีบโพสต์ถึงพี่ปูพงษ์สิทธิ์ทันทีค่ะ หลังได้ออกจากโรงพยาบาลกับสามีอย่างแมทธิวดีนเป็นวันแรก เพราะว่าก่อนหน้านี้ปูพงษ์สิทธิ์ได้อัดคลิปวิดีโอร้องเพลงส่งกำลังใจมาให้ทั้งคู่ จนชาวเน็ตนั้นต่างซึ้งจนน้ำตาไหลเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ลิเดียเองก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าปรารถนาพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ขอบคุณสำหรับเพลงเพราะๆและความหมายดีๆแบบนี้ที่ร้องให้เราสองคนได้ฟังกันนะคะ รักพี่ปูและครอบครัวมากๆ ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ ก็ขอให้ปฏิบัติตามที่คำสั่งของคุณหมอได้แนะนำอย่างเคร่งครัด ทางทีมงานของเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของสาวลิเดียและแมทธิวดีนแบบนี้ไปนานๆค่ะ